ตรงนี้คือแม่ค้านะคะ ทางเข้ากรมอุทยานไทรทองค่ะ นี่ก็คือข้างทางเป็นของสวนเฮาเองแม่นบ่ค่ะนี่ แม่คงแม่ค้าได้รับเพิ่นบ่หรือขายเอง อ๋อ อันนี้เพิ่นรับขายแล้วเพิ่นมาวางขายเนาะพี่น้อง แก้วมังกรมีแต่ไซส์สวยๆเด้อพี่น้อง ราคาจับต้องได้บ่แพงเนาะพี่น้อง นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
4 โล 100
4 โล 100 ว่าซั่นนะ สีสันสดสวยแล้วก็นุ่งแบบงามมากพี่น้องจ๋า สตงสตอก็มีเด้อพี่น้อง ข้างทาง ทางพุ้นกะดอกไม้งามๆ กระจงกระเจียวบาน โอ้ย มีฮอดอะวาคาโด อะโวคาโด พู้นแล้วเว้าไป ปาด เห็ดก็มี ถุงจักบาทนี่ เห็ดขมนี่
เห็ดอันนั้น 130 จ้า
130 เด้อนี่พี่น้องนะ เฮ็ดแล้วต้มแล้วเรียบร้อยพร้อมเสร็จสรรพ เห็ดเผาะก็มีพุ้น สตอที่แกะแล้วก็มีพี่น้อง อะโวคาโดก็มี นี่คือเส้นทางเข้าไปกรมอุทยานพุ้น เห็ดเพิ่นเก็บมาใหม่ๆ เพิ่นกำลังเรียงใส่ถุงพี่น้องจ๋านะ
พุ้น เห็ดสวยๆเลยค่ะ
สวยๆเลยพุ้น เห็นบ่ สวยพร้อม คนหาเก็บพร้อม
เอาไปแกง
สวยๆ สวยๆ สีพุ้นน่ะ เห็นบ่
สวย
เออเนาะ เห็ดแล้วก็ แต่มันหน้าแล้งเนาะปีนี้เนาะ ถ้าฝนดีๆนี่ดอกงามกว่านี้เนาะ อันนี้ก็คือทางเข้ากรมอุทยานเด้อพี่น้อง จอดแวะถ่ายคลิปวิดีโอเพื่อโปรโมทให้กรมอุทยานท่องเที่ยวของเราปากทางเข้าบ้านทรัพย์มงคลเด้อพี่น้อง เส้นทางนี้ อันไหนค่ะ อ๋อ ต้นสตอ เพิ่นบอกว่าให้โฆษณาสตอเนี่ย ต้นจักบาทเนาะ
สามต้น 50 ครับ
สามต้น 50 กับสามต้น 20 เนาะ นี่ค่ะสตอเนาะ เพิ่นเพาะขายเด้อค่ะเด้อ ก็ไม่แพงนะ ราคาจับต้องได้ ถ้าซื้อเยอะก็จะมีการแถมด้วยนั่นแหละพี่น้อง นี่เพิ่น คือชาวบ้านเป็นเหมือนว่า เออ ช่วยอุดหนุนได้ แวะซื้อได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เนาะ เพิ่นก็เริ่มทำ หมายถึงว่าช่วยอุดหนุนกันไปเนาะพี่น้อง ทางพุ้นกับนู่น ก็จะเดินฝั่งมานี้อีกหน่อยนึงเนาะ เป็นชาวบ้านของเราเรานี่แหละ อ๋อ เพิ่นกำลังเฮ็ดอันนี้ใหม่ นี่ค่ะ แก้วมังกรก็นะ หวานหรือสุกได้เต็มที่แล้ว น้อยนงน้อยหน่ามีเด้อพี่น้อง นี่เนาะ ทางเข้ากรมอุทยานปากทางบ้านทรัพย์มงคลเด้อพี่น้อง ลุยเลาะม่วนจ้ะ ช่องแดงเด้อค่ะ บ่แม่นบ้านฟ้าเด้อ ยูทูบเบอร์ค่ะ อันนี้จะมาตรงนี้อีกเนาะพี่น้อง นี่ สวยๆ งามๆ โอ้ย สายพันธุ์นี่ สายพันธุ์ใหญ่เด้อค่ะเด้อ ดอกกระเจียวสายพันธุ์นี่นะ ก็เป็นแบบว่า มาทำคลิปเนาะ ทางเข้าแล้วก็ชาวบ้านเนาะ ที่ทำเป็นอาชีพเนาะ ถือว่าส่งเสริมช่วยเหลือกันไปเนาะพี่น้อง นี่ เพิ่นก็มีถ่านพร้อมเด้อ ธุรกิจมืดว่าซั่นเนาะ อันนี้ก็เว้าในทางม่วนๆ แม่นบ่พี่น้อง ธุรกิจมืดหยังกะถ่านเนาะ เพิ่นขายถ่าน เนาะ มีทุกอย่าง นี่ สวยงามเด้อพี่น้อง เนาะ ก็เริ่มซีซั่นที่เปิดการท่องเที่ยวแล้วข้างทางก็สามารถ จับต้องได้ซื้อได้เนาะสตอนี่ก็มีค่ะ เก็บสดๆจากสวนเนาะ อันนี้กระบอกพาให้แล้วเรียบร้อย เนาะ โอเคเนาะค่ะ ขอบคุณมากเด้อค่ะ เป็นการโปรโมทให้ ท่องเที่ยวเราด้วยเนาะอุ้ยกล้วยไม้เพิ่นก็กำลังออกดอกเด้อพี่น้องมีนะ ช่วง ซีซั่นฤดูการท่องเที่ยวเปิดแล้วค่ะ ปากทางเข้าซับมงคลเด้อค่ะเด้อ หมู่บ้านซับมงคลนี่คือทางเข้ามา ระหว่างทางเข้ามาก็จะมีร้านค้า ส้มตำไก่ย่างข้าวเหนียวมีค่ะพี่น้อง แล้วก็ นี่แหละค่ะ เป็นขาย ชาวบ้านเอามาขายกันเนาะ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ ช่วยเหลืออุดหนุนกันไปถ้าใครผ่านเข้าไปมาเนาะเฮ็ดนะ คือตามฤดูกาลเด้อพี่น้อง มันอ่อนยางเขามาในโฮมกันนี่ นะ ว่าถ้าฝนตกซอแซมีให้ นั่นโลด เนาะเห็ด นี่ค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟที่เข้ามารับชมจ้า บ๊ายบายค่ะ